เออ
เออ
เนี่ยเอาจัดงานห้าสิบห้าปีเนอะอ่า
เอ อดีขอบคุณที่เพื่อนให้ความสำคัญแล้วมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะเพื่อนเนอะ
เออโอเคมาหมู่เฮากำลังจะมากันวันนี้นะ
ครับ อ่ามาใครพ่อมาแอด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อน
เออมา อ่าสุกเกษมแหน่เต้งเอ้ย
เออ คุณเลย
โอ
วัฒนาแหน่
โช้คดี
สวัสดีครับ
มีวาสนาครับ
ไปลอยกระทงแล้วกัน
เอ
เออ
อ
ลอยกระทงมาแล้ว
เออแล้ว
ใครใครไปลอยกระทงห้อง
เออ
ไปนี่มาเลย
กะ
ไปลอยกระทงมาทุกคนไปลอยกระทงมา
ลอยกระทงเรียบร้อยแล้ว เอ
ไปดูหนัง
เนาะ
อ
นพมาศมาแล้วเออ
อ๋อ โอ้ปีนี้เขาว่า
มองอ่ะ
เออ
เขาเอ่อพอฮือเสียใบสักคนบ่เออ
เออ
เฮ้ยนี่ไปลอยกระทงมาเนี่ย
เออเออ
ไปลอยกระทงไหมก็
เออไม่ได้ไปแต่แต่แต่ปีใหม่อ่ะ
ประเพณีที่ดีงามเนาะ
อ๋อ
ปีใหม่ห้าสิบห้าปีนี้เตรียมลาบไว้ให้เพื่อน
อ๋อ
อ่า
ปีใหม่ต้องกินลาบ
อ่า
ลาบต้องลาบฝีมือ
อ๋อ
เสี่ยหมอง
ว้า
เออ
อู้อู้ถึงเรื่องลอยกระทงนี่นะ
เออ
มันเป็นประเพณีดั้งเดิมนะ
เออ
ของตังภาคกลางมาก่อนเนาะ
ใช่
ยายรัดเข้าไปยายรัด
เออแล้วก็ มาถึงเอ่อเชียงใหม่ก็เลยยึดเป็นประเพณีดั้งเดิมของจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เชิดหน้าชูตา
เชียงใหม่เพิ่นฮ้องหยังเพิ่น
ของจังหวัดเชียงใหม่
แม่
ฮ้องหยัง
ฮะ
เพิ่นฮ้องประเพณีหยัง
ยี่เป่ง
ประเพณียี่เป็งอ๋
อ๋อ
แต่เชียงใหม่เฮาเวลามีงานประเพณีถึงแม้จะเอามาจากภาคกลางก็ตามนะแต่เฮาก็มี
อ
วัฒนธรรมประเพณีของเฮาเนาะ
เอา
มีกระทงสายมีอย่างนี้เนาะที่ทำจากกาบกล้วยอย่างนี้
เอา อ่า
เออใช่
เนาะ ล่องมาจากน้ำปิงเนาะ
ช่วงนี้บาหันเปิ้นโคมลอยขึ้นไปได้นะ
ล่องสะเปาป่ะล่อง
เออ
ร่องสะเปา
สะเปาป่ะ
ล่องสะ
ล่อง
อ่า
เปา
มาเฮ้อ
สสมัยก่อนล่องสะเปาล่องสะเปา
ขออนุญาตแล้วอ๋อ
เออแต่ของเฮาเนี่ยจริงๆล่ะ
โคมลอย
ของเฮาเป็นโคมควัน
โคมควัน
เออเมื่อวันเป็นโคมควันตามวัดต่างๆเนาะ
กระทงสายนี่หมายถึงกระทง
กระทงสายเป็นกาบเอากาบกล้วยปักเทียน
ไหลไป กับกล้วย เออเป็นซ้ายไปอีกอ่ะ
เออเป็นสายมาเลยเออ
บ่บ่บ่เจ็ดตื่นสายนะ
อ๋อ เออ
เจ็ดตื่นสาย
คือคือสายนี้ต้องเล็กอ่ะ
แต่คราวนี้ถ้าพูดถึงงานประเพณีเนี่ยประเพณีบ้านเฮาเนี่ยเฮาเป็นคนลูกหลานเชียงใหม่เนาะเฮาก็ เฮาก็รักษาประเพณีมาตลอดเพราะว่าจะสงกรานต์
แม่น แม่น
ลอยกระทงเฮาจึงมาร่วมงานเพราะนั้นเนี่ยงานประเพณีเชียงใหม่มันยิ่งใหญ่
อ่า
ยิ่งใหญ่เพราะว่าทุกคนร่วมมือกันเข้ามา
ต้องถูกต้อง
ถ้าย้อนมาถึง เอ็ม ซี หนึ่งสามเนี่ย เฮาก็เหมือนจะหล่อหลอมงานประเพณีมาเหมือนกันเฮาถึงมีงานประเพณีของเฮาเหมือนกันเนาะงานประเพณีของเฮาคืออย่างครับท่านประธาน
ฮะงานแบบนี้เขาคือหนึ่ง เอ่อปิ๊กมงฟอร์ดบ้านเฮา
อ่า
อ่าสองศิษย์เก่าที่ผ่านจากสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้มาแล้วเนี่ยเวลาปิกมาเชียงใหม่บ้านเฮาหรือได้มาแอลเชียงใหม่บ้านเฮาจะต้องมาคารวะ นักคุณหลุย
อ่า
มาดูสถานที่ด้วยความภาคภูมิใจ ขนาดเดียวฮามานี่ยังขนคิงลุกขนาดเลย <laughs>
โอ้ ดีแกเออดีคนห้าบ่ลุก
เออนะ เออ
คนทิ้งลุก
ครับ
แอนเราว่าอะไรงานงานงาน
คนห้าบ่ลุกเชื่อ
เอ็ม ซี หนึ่งสามประเพณีของเราเป็นอย่าง
คือ คือ เอ็ม ซี หนึ่งสามเนี่ยประเพณีของเฮาเนี่ยหมู่เฮาเข้าเรียนปหนึ่งมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่จะออกจากโรงเรียนนี้ปีสองพันห้าร้อยสิบสามหรือสิบห้าอ่ามีอยู่สองรุ่นรุ่นแรกจบมศสามจะออกปีหนึ่งสาม รุ่นที่สองออกมศห้าออกปีหนึ่งห้าหลังจากนั้นหมู่เฮาไปทำการทำงานอย่างต่างๆ แต่ละคนก็ไปเอาประสบการณ์
ไปเอาเมีย
โดยอาศัยรากฐานจากนักเรียนมงฟอร์ตนี่แหละ ไปสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ สุดท้ายเฮาก็มารวมตัวกัน ในแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีการรวมตัวกัน อันดับที่หนึ่งก็คือเฮามี Family Day Family Day เนี่ยก็คือการจัดเป็นรายปี แล้วก็เฮามีงานแชร์จัดกันทุกรายเดือน แล้วที่สำคัญที่สุดทุก ห้า ปีเฮาจัดงานยิ่งใหญ่ ซึ่งจัดมาตลอดทุก ห้า ปี ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ ห้าสิบห้า ปี เชิญเลขต่อครับ
อืมงานห้าสิบห้าปีเนี่ย กู้มาตั้งแต่ก่อนจะเลือกตั้งประธานคนคนล่าสุดเนี่ยแล้วประธานล่าสุดนี่ก็สารงานต่อ แล้วก็ได้มีการติดต่อเพื่อนเพื่อนทุกคนว่า ขอให้เพื่อนเพื่อนทุกคนน่ะเข้ามาร่วมนักที่สุดเท่าที่นักได้ โดยแกนหลักของรุ่นแต่ละคนเนี่ยที่มีศักยภาพเนี่ยก็ยินดีและเต็มใจที่จะ support ทุกคนว่าเข้างานฟรีเนอะทุกคนห้ามบ่ต้องพูดถึงเรื่องตังเลย เพราะนั้นทุกคนจะสบายใจได้ว่าทุกคนได้มาร่วมงานอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ และสุดท้ายสำคัญที่สุดคือ ขอบคุณที่หมู่เฮาเป็นเพื่อนกัน
เออ
เฮ้ย
เอ้
ขอบคุณทุกคนเป็นเพื่อนกันครับ
แต่ว่า
เออ
อันรายละเอียดของเรื่องงานเนี่ย มันจะได้ก็วันที่วันเวลาสถานที่
วันที่สิบสอง
วันอาทิตย์
อ่าวันอาทิตย์ที่ สิบสองมกราคมอ่าปีหน้าคือ
มกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่าในงานมีรายการอะไรอย่างพ่อครับ
เอ่อเริ่มต้นตั้งแต่เอ่อตอนช่วงเช้าเขามีทำบุญตักบาตรให้กับมัสเซอร์ให้กับครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งเพื่อนๆของเขาที่ล่วงลับไปแล้วประมาณ แปดสิบ กว่าคน
แปดสิบเจ็ด
ครับ แปดสิบเจ็ด คนเนาะแล้วภายหลังจากนั้นเขาก็จะมีการถ่ายรูปหมู่หมู่เฮาเพื่อรำลึกและนึกถึงว่า ณครั้งหนึ่ง ณเวลานี้ ณวันนั้นที่ สิบสอง นั้นเขามีกันกี่คน
อ่า
เสร็จจากนั้นก็จะมีเอ่อพิธีมอบเอ่อของให้กับผู้มีอุปการะคุณให้กับ MC13 ของเรา
ประมาณ สิบ คน
ว่าประมาณ สิบ คนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเอ่อ
แสดง
แสดงดนตรีมีการสนับสนุนและ
ของ Lady เอ็ม ซี หนึ่งสาม
ซ้อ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 
เอ่อที่สำคัญที่สุดก็คืออาซอก็คือยังไง
อ่าโกเต้ง
ซ้อ
ภรรยา
โกเต้งอู้เหรอ
MC13 อ้าวแล้ว
จะได้
ซ้อเพิ่นจะได้มาแสดงในฐานะเป็นอยู่ข้างหน้าและข้างหลังหมู่เฮาทุกคนมาตลอด
พูดต่อ อ่า
อ่า
ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วจนห้าปีมาเดี๋ยวนี้
อ่า
ห้าปีเนี่ยวันที่สิบสองนี่ที่สำคัญที่สุด มีคุณค่ายิ่งกว่าอย่างอื่นคือได้มีโอกาส บุญมาวาสนาชงได้มาอู้กันว่าไผชื่อเล่นไปยังไผเป็นยังได้ไผอยู่ที่ไหน ในเวลานี้สำคัญสำคัญกว่าอย่างอื่นก็คืออู้กำเก่าเล่าความหลังที่มีคุณค่าที่สั่งสมมาห้าสิบห้าปีด้วยความมั่นคง ที่มาปะกันในครั้งนี้ครับ
แล้วมีมีประกวดคาราโอเกะอ่า
เอ่อมีคาราโอเกะนิดหน่อยตามสภาพ
อ่า อ่า
ซอห้องห้องหมู่ห้องห้องห้องตัวแทนแต่ละห้อง
แล้วรางวัลเหรอรางวัลเหรอ
รางวัลก้อยไปอู้กัน
นอกจากนั้นนะเรายังได้เตรียมที่ว่าจะเอ่อคล้ายๆว่า เป็นทะเบียนรุ่นเนาะ
อ๋อทะเบียนรุ่น
ทะเบียนรุ่นของทุกคนนะขอขอทุก
ทำทำเนียบรุ่น
ว่าทำเนียบรุ่นเนี่ยเป็นจะได้
ทำเนียบรุ่นนี้ก็ใช้เวลาเมินพอสมควรที่ว่ากว่าจะหารูปได้เนาะแล้วก็ บางคนเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยนต้องตวยหาเพื่อนคนนั้นโยงไปหาคนนี้ กว่าจะได้นี่ ถึงเดือนก็สิงหาเมื่อครับ
ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยเนาะ
ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์
เท่าที่สุดเท่าที่สามารถทำได้เนาะได้ประมาณกี่คนครับ
ตอนนี้ได้ร้อยร้อยสามสิบแปดคน
ร้อยสามสิบแปดคนนะ
เอ๊ะมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเพื่อนเพื่อนๆเขาที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ย ถ้ามาร่วมงานเนี่ยจะได้รับไปอย่างห้อง ใครพอจะตอบให้หมอได้
ก็จะมีเสื้อ เสื้อรุ่นแจกให้หนึ่งตัวแล้วก็
เสื้อแจ็คเก็ต
อ่าแล้วก็ทำเนียบรุ่น
เสื้อแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตหนึ่งตัว
เสื้อที เชิร์ตเนาะ ทีเชิ้ต
เอาผมว่าได้นี่อย่าง
มีลาบเหรอ
เอ่อในวันนั้น
อาหารการกินเพียบ
ตะกี้ประชาสัมพันธ์ได้อู้แล้วว่า เขาจะมีพบกัน เพราะว่ารายปี Family Day ว่าว่า ห้า ปี แล้วทุกวันนี้ทุกเดือนเรามีปะกันปะกัน เพื่อนฝูงครับ เพื่อน MC13 ที่อยู่ต่างจังหวัด ถ้ามาแอ่วเชียงใหม่ ทุกวันที่ สิบสาม เรามีนัดกันและพบกัน และ ห้าสิบห้า ปีนี้ในส่วนของเขานั้นเขาได้เตรียมอาหารพิเศษ ไว้สำหรับเพื่อนๆ อันแรกก็คือพับลาบปีใหม่ โดยมีลาบหมูตึงดิบตึงสุก เขามีแกงฮังเลของภาคเหนือโดยอาจารย์ปฏิพร นะครับ เป็นเป็นคน ลงมือพ่อแฟนเพื่อนเนี่ยของกินเก่ง ลำตัวเองเพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับ จะไปลืมว่า หนึ่งอ่าหนึ่งปีมา Family Day ห้าปีมางาน ที่สำคัญ ห้าสิบห้า ปีคราวหน้าก็หกสิบ ปี และสุดท้ายทุกเดือนถ้ามาเชียงใหม่กึดถึงกัน กิ้งก้าหากันและมาร่วมกินกันนะครับ ทุกวันที่ สิบสามเลยครับ ขอบคุณครับ
เอาละบอก
เอาละ
คัดครับคัดครับ
คนแก่เวลา